สวัสดีครับนักเรียนทุกท่าน วันนี้ครูอภินันท์นำเอาหนังสือ New Say Hello 3 นะครับ ซึ่งเป็น Student Book หนังสือภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .3 มาสอนในหน้าที่ 5 ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยครับผม หนังสือหน้าที่ 5 นี้นะครับ นี่คือหน้าตาของหนังสือหน้าที่ 5 นะครับคุณครูก็จะสอนรายละเอียดทั้งหมดนี้เลย เข้าดูในรายละเอียดกันเลยครับผม นั่นก็คือเขามีคำสั่งให้ว่า look listen and read look นะครับ แปลว่าดู listen แปลว่าฟัง and แปลว่าและ read แปลว่าอ่าน มีประโยคบอกว่า there is a park next to Vinay school. Vinay, Tom and Pim are going home. There are four signs in the park. Now they're looking at the signs. เดี๋ยวคุณครูจะแปลให้ทุกประโยคเลยนะครับ ประโยคแรกนะครับ There is a park next to Vinay school. There is นะครับ แปลว่ามี ปกติ there แปลว่าที่นั่น is แปลว่าเป็นอยู่คือ แต่ there is นะครับ ให้แปลด้วยกันแปลว่ามีนะครับ แปลว่ามีตัวเดียวจบเลยนะครับ A park park แปลว่าสวนสาธารณะ a แปลว่าหนึ่ง next to แปลว่าติดกันนะครับ วินัย school apostrophe s นะครับ ตัวนี้ขีดแล้วก็ s ไม่ได้ย่อมาจาก is นะครับ apostrophe s แปลว่าเป็นของ ก็เลยแปลว่าโรงเรียนของวินัย แปลทั้งประโยคก็เลยแปลว่า มีสวนสาธารณะแห่งหนึ่งอยู่ติดกับโรงเรียนของวินัย นี่นะครับคุณครูอภินันท์แปลเป็นภาษาไทยให้แล้วนะครับ ลูกนะที่เมาส์ชี้อยู่ด้านล่างนี้ประโยคถัดไปครับวินัยทอม and พิม are going home. วินัยทอมและพิมนะครับ ชื่อนักเรียน are going are เป็น verb to be นะครับ เป็นส่วนประกอบโครงสร้างของ present continuous tense นะครับ เดี๋ยวนักเรียนเรียนไปเรื่อยๆ ก็จะทราบนะครับว่า tense คืออะไรและมีโครงสร้างอย่างไรนะครับ คุณครูก็เลยบอกคร่าวๆไว้ก่อนว่า present continuous tense ก็คือประธานบวก verb to be บวก verb ing verb to be ในที่นี้ก็คือ are เพราะประธานเป็นพหูพจน์ going นะครับก็แปลว่ากำลังไป home บ้านกำลังไปบ้านในที่นี้ก็คือกำลังกลับบ้านนั่นเองนะครับ นี่นะครับคุณครูแปลให้แล้ว ประโยคต่อไปก็เลยนะครับ There are four signs in the park. There are ก็แปลว่ามีเหมือนกับ there is แต่ there are ตามมาด้วยคำนามที่เป็นพหูพจน์นะครับ นั่นก็คือคำว่า signs เติม s ซึ่งแปลว่าป้าย หรือแปลว่าสัญลักษณ์นะครับ four แปลว่า 4 ก็แปลว่ามีป้ายอยู่ 4 ป้าย in แปลว่าใน the park แปลว่าอะไรครับ เมื่อกี้เรียนมาแล้ว ก็คือสวนสาธารณะ ประโยคนี้ก็เลยแปลว่ามีป้ายอยู่ 4 ป้ายในสวนสาธารณะ Now they're looking at the signs. Now แปลว่าปัจจุบันและตอนนี้เดี๋ยวนี้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับนะ They แปลว่าพวกเขาทั้งหลาย พวกเขาทั้งหลายก็คือวินัยทอมและพิมพ์นะครับ Are looking ก็เป็น present continuous tense เหมือนเดิมกำลังมองดู at the signs ดูไปที่ป้ายสัญลักษณ์เหล่านั้นนะครับ นี่คุณครูเขียนให้แล้วนะครับคำแปล นักเรียนก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ไปดูในสวนสาธารณะกันนะครับ ป้ายสี่ป้ายนั้นมีป้ายอะไรบ้าง นั่นก็คือป้ายคำว่า no fishing นะครับ ซึ่งมองไม่ค่อยชัดคุณครูก็มาเขียนไว้ตรงนี้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ no fishing แปลว่าอะไรครับ นี่คำแปลครับ แปลว่าห้ามตกปลา ส่วนป้ายที่สองนะครับนี่คุณครูก็เอามาเขียนไว้ตรงนี้อีกนะครับนะ ว่า don't walk on the grass นะครับ don't นะครับเป็นคำห้ามนะครับนะเป็น verb to do มาใช้นำหน้าคำกริยาคือคำว่า walk walk แปลว่าเดินนะครับ ถ้าห้ามเดินก็ใช้คำว่า don't walk นะครับ เป็นประโยคปฏิเสธ เอา verb to do มาเป็นกริยาช่วยนะครับ แปลว่าห้ามเดิน on แปลว่าบนนะครับ the grass นะครับ แปลว่าหญ้า ห้ามเดินบนหญ้า ส่วนศัพท์ต่อไปนะครับนะป้ายต่อไปนั่นก็คือ don't pick the flowers นี่นะครับ ป้ายนี้ที่เมาส์คุณครูชี้นะครับ หรือมาดูตรงนี้ชัดๆนะครับ don't pick ก็เหมือนกันนะครับ don't เป็นกริยาช่วยนะครับ pick แปลว่าเก็บนะครับ ก็เลยแปลว่าห้ามเก็บ the flowers ดอกไม้นะครับ ก็แปลว่าห้ามเก็บดอกไม้ ส่วนป้าย Green Park นะครับ ก็คือสวนชื่อสวนสาธารณะนั่นเอง ชื่อว่า Green Park แต่ถ้าแปลตามคำศัพท์ก็แปลว่าสวนสาธารณะสีเขียวนะครับนะ Green ว่าสีเขียว เพราะมีต้นไม้เยอะนะครับ ส่วนป้ายที่ 4 นี่นะครับ ป้ายนี้นะครับ คุณครูมาเขียนให้ชัดเจนก็คือ put the garbage here put แปลว่านำนะครับ the garbage แปลว่าขยะนะครับ here แปลว่าที่นี่นำขยะมาที่นี่ นั่นก็หมายความว่าให้ทิ้งขยะตรงนี้นะครับ นี่คุณครูแปลให้แล้วตามเมาส์ชี้นะครับนะ โอเคนะครับ นี่คือป้ายสี่ป้ายในสวนสาธารณะนะครับ ให้นักเรียนจำเอาไว้นะครับนะว่า no fishing แปลว่าอะไร don't walk on the grass นะครับ แปลว่าอะไร don't pick the flowers นะครับ แปลว่าอะไร green park แปลว่าอะไร <coughs> แล้วก็ put the garbage here นะครับ แปลว่าอะไร โอเคนะครับ นักเรียนคงจำได้แล้วนะครับนะนี่ความแปลคุณครูแปลให้แล้ว อ่ะดูต่อไปครับ โอเค แล้วก็มาเขียนรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับนะว่า what are those signs? Signs แปลว่าป้ายใช่ไหมครับ เมื่อกี้คุณครูแปลให้แล้ว those นะครับ those those แปลว่าเหล่านั้นนำหน้าคำนามที่เป็นพหูพจน์นะครับ แต่ถ้านำหน้าคำนามที่เป็นเอกพจน์ก็คือ that นั่นเองนะครับ that แปลว่านั่น แต่ว่า those แปลว่าเหล่านั้นนะครับ ป้ายเหล่านั้น are คือนะครับ are แปลว่าเป็นอยู่คือ ในที่นี้คุณครูเอาคำว่าคือ what แปลว่าอะไร ก็เลยแปลว่าป้ายเหล่านั้นคือป้ายอะไร หรือว่าคืออะไรนั่นเอง ก็ป้ายแรกนะครับ no fishing นี่เห็นกันชัดๆเลยนะครับ แปลว่าห้ามตกปลา Don't walk on the grass นะครับ Don't walk on the grass นะครับตัวทีนะครับ Don't walk on the grass ก็คือห้ามเดินบนหญ้านะครับ Don't walk แปลห้ามเดิน on แปลว่าบน the grass นะครับ แปลว่าหญ้านะครับ ห้ามเดินบนสนามหญ้าก็คือห้ามเดินลัดสนามนั่นเองนะครับนะ โอเคไปต่อครับ อีกสองป้ายนะครับนะ นั่นก็คือป้ายว่า don't pick the flowers เมื่อกี้คุณครูก็แปลให้ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คือห้ามเก็บดอกไม้ ส่วนอีกป้ายหนึ่งนะครับ ป้ายสุดท้ายคือ put the garbage here นะครับ เมื่อกี้คุณครูก็แปลให้ไปครั้งหนึ่งแล้ว นั่นก็คือ put นะครับ แปลว่านำแปลว่าวาง แปลว่าถือนะครับ the garbage garbage แปลว่าขยะ here มาไว้ที่นี่ ก็เลยแปลว่า here แปลที่นี่นะครับนะ แปลว่าทิ้งขยะตรงนี้นะครับ นี่เป็นถังขยะแล้วก็นิ้วชี้ลงมาเลยนะครับทิ้งตรงนี้ไอ้ลงถังนะครับ อย่าให้ออกนอกถัง ก็เป็นนั้นว่าจบหน้าที่ 5 นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในหน้าที่ 6 นะครับผม สวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.